แนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่กำลังเปิดร้านนะครับควรระวังเลยนะครับมาดูคลิปผมคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับเวลาเราต้มเนื้อเนี่ย เวลาเราต้มเนื้อใช้เนื้อเยอะๆมันจะมีพวกไขมันครับ ระหว่างเนื้อ กับหมูเป็ดไก่แพะแกะเนี่ยครับตัวเนื้อเนี่ยจะมีไขมันเยอะนะเพื่อนๆนะเวลาถ้าเราขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อขึ้นมาเนี่ยเวลาเราต้มเสร็จปุ๊บมันจะมีไขมันแบบเนี้ยครับ มีไขมันเนี่ยให้ตักออกใส่ภาชนะนะครับใส่ถุงใส่อะไรก็ว่าไปยิ่งถ้าเราใส่ไส้เยอะๆเนี่ย ไส้ในตัวที่มันมีไขมันในเวลาเราต้มมันจะขับไขมันออกมาเยอะ ยิ่งจะเป็นที่ร้านผมใช้เป็นสิบ สิบโลเนี่ยผมจะใช้ไส้สด พอเราใช้ไส้สดเนี่ยมันจะมีไขมันจะมีพวก มันจะขับออกมาช่วงที่เราต้มอยู่นะมันไม่เหมือนที่บางคนเอาไส้ที่มันลวกมาแล้วมันจะไม่ค่อยมีครับ แล้วเวลาเราหยอดเนื้อไปเหมือนกันครับเนื้อนี่ก็ไขมันมันจะเยอะเยอะมากๆครับเยอะกว่าพวกหมูเยอะกว่าพวกเป็ดเยอะกว่าพวกไก่ แนะนำเพื่อนๆเวลาเราต้มหรือว่าเวลาเราตุ๋นอีกทีหนึ่งก็เหมือนกันมันก็จะมีไขมันออกอีกครับแล้วก็พยายามหาภาชนะหากระป๋องหาถุงอะไรมาใส่ตักออกไปเลยนะครับไขมันพวกนี้ครับ เวลาเราตักออกเนี่ย เราจะหาถุงหาอะไรมาใส่เราจะไม่ใส่ไปในขยะที่เราเอาไปทิ้งนะครับให้แยกไว้ต่างหากเลย ถ้าเราทิ้งไปในท่อเรานะครับอ้าวโอเคมาผมจะพามาดูที่ท่อผมก่อนผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูโชคดีที่ผมมีท่อดักไขมันผมทำไว้ตัวเนี้ยครับพอเปิดท่อออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเวลาเราล้างถ้วยล้างชามหรือล้างเนื้อหรือเวลาเราเทถังขยะลงไปเนี่ยมันจะมีไขมันที่เราแยกออกมาอยู่แล้วครับมันก็ยังเล็ดลอดออกไปนะครับให้ไปอุดตันในท่อเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะงานเข้าเพื่อนๆซะเปล่าเวลาเป็นมือใหม่ขายของผมอยากจะแนะนำนี่คือก้อนไขมันนะเพื่อนๆเนี่ยคือก้อนไขมันนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นก้อนดินก้อนเศษหินนะครับนี่คือไขมันล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ระวังนิดหนึ่งผมเคยเจอมาแล้วปัญหาตัวนี้มันทำให้ท่ออุดตันผมต้องมานั่งแยกนั่ง เปิดแล้วต้องระบายท่ออีกครับเนี่ยลองดูครับถ้าจะมีแบบนี้มันลงทุนค่อนข้างที่สูงควรตักไขมันออกแต่ทีแรกนี่ตักออกให้สะอาดเลยนะเพื่อนๆนะลองทำดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามในเพจเต๋าแตกซิกครับทุกคนเวลาปล่อยคลิปไปเนี่ยให้กำลังใจมา ครับให้กำลังใจแล้วก็ทักเข้ามาหลายๆข้อความรู้สึกว่ามีกำลังใจครับเพื่อนๆเวลาทำคลิปแล้วเห็นข้อความที่ขอให้คุณเต๋ามีสุขภาพแข็งแรงขอให้คุณเต๋าค้าขาย ร่ำรวยร่ำรวยครับเป็นพรที่มีความสุขได้อ่านแล้วเป็นพรที่มีความสุขโอเคอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับบางคนกำลังคิดอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวหรือบางคนกำลังขายอยู่ตอนนี้ครับกำลังเริ่มต้นขาย ครับลองทำดูนะครับเหมือนที่คลิปที่ผมบอกเวลามันมีไขมันแล้วลงเนื้อเยอะๆนะครับแน่นอนเนื้อเนี่ยมันจะมีไขมันเยอะกว่าเป็ดเยอะกว่าไก่เยอะกว่าหมู พอไขมันเสร็จปุ๊บมันจะไปอุดตันในท่อครับ พอมันอุดตันในท่อเสร็จปุ๊บเวลาเราทำท่อมาเราต้องมานั่งแยกผมเคยเจอประสบปัญหามาแล้วนะครับต้องมานั่งแยกปูนแยกท่ออีกทีหนึ่งเพราะว่ามันไปตันไขมันเนี่ยพอทิ้งไว้นานๆเนี่ยไขมันมันจะเกาะตามท่อเลยนะครับเพื่อนๆนะ มือใหม่ครับอย่าชะล่าใจนะครับเวลาทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตักไขมันออก ครับเวลาเราทำเนี่ยมันต้มไขมันมันจะเยอะ พอไขมันมันเยอะเราก็ต้องช้อนออกครับอย่าไปหลงตักให้ลูกค้ากินอีกแหละ พอตักไปเสร็จปุ๊บมันจะมีแต่มันๆเมือกๆอยู่ข้างหน้า ถ้วยลูกค้ามันไม่น่ากินครับนะคือช้อนมันออกเอาแต่น้ำซุปอร่อยๆเอาแต่น้ำซุปนัวๆน้ำซุปหวานๆหอมๆนะให้ลูกค้า อย่าไปตักไขมันปนเข้าไปด้วยครับอาจจะมีปนไปละนิดหน่อยแต่เวลาเราต้มเนื้อเนี่ยเวลาต้มเนื้อเนี่ยมันจะมีไขมันแตกเลย ข้างๆหม้อนะครับ พอไขมันออกนี่นะ ให้ช้อนออกไปเลยช้อนเอาไปทิ้งในถังขยะได้เลย พอเวลาทิ้งเสร็จปุ๊บก็ทำเหมือนในคลิปผมนะครับให้แยกออก ถ้าทิ้งไปในท่อเลยนานๆเข้ามันจะอุดตันครับ หลายๆคนทำเสร็จปุ๊บเฮ้ยทำไมมันมีกลิ่นคุณเต๋าทำไมมันมีกลิ่นครับ มีกลิ่นสาบของตัวเครื่องในใช่ไหมเวลาใส่ไปในตัวเนื้อครับ ลองใช้ ของแตกซิกดูครับเครื่องเทศตัวนี้ใช้แล้วหอมใช้แล้วมีกลิ่นหอมลูกค้าชอบลูกค้า happy ลูกค้าติดใจจริงๆครับ หลายๆคนใช้แล้วติดใจแล้วก็ซื้อเป็นแกลลอนใหญ่ซื้อเป็นถังใหญ่ซื้อเป็นถุงใหญ่แบบนี้นะครับนะ เฉพาะเครื่องเทศนะครับ แล้วทีนี้ลูกค้าคนไหนที่สนใจหรือว่า อยากลองดูพ่อค้าแม่ค้าอยากจะลองดูมีถุงให้ทดลองครับแถมผ้าขาวบางให้ไปด้วยนะลองทักเข้ามาในเพจเต๋าแตกซิกนะครับลองเพจเต๋าแตกซิกมีอยู่มีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับค่อยๆได้ ทยอยไล่ตอบอยู่แต่ละคนแต่ละคนลองทักเข้ามานะครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะครับเดี๋ยวผมรีบขายของก่อนอย่าลืมตักออกครับไขมัน อันตรายทำให้ท่ออุดตันแล้วจะเสียเงินอีกมานั่งแยกท่ออีกรีบขายของก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย